สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนก่อนนอน <laughs> มาช้าแต่มานะจ๊ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องชาวแฉเด้อ ชาวกองแต๊กนะคะ ก่อนนอนขอจวดนะ จะได้นอนหลับฝันดีนะคะ เห็นทั้งวันเห็นอยู่ค่ะ นะ สบายดีกันนะคะ สบายดีจ้า นะ ช่วงนี้ต้องเงียบๆหน่อยเนาะ ต้องสำรวมหน่อยเนาะทุกคนเนาะ นะ มาให้ประปรายนะจ๊ะ มาให้ได้สดับรับฟังประปรายนะจ๊ะ นะ เดี๋ยวให้หมดช่วงก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาแบบว่าเหมือนเดิมนะคะ จวดจ้าดให้ทุกคนได้สดับรับฟังนะจ๊ะ นะ ตอนนี้ต้องสำรวมก่อนจ้ะ ต้องสำรวมนะคะ สำรวมได้บ้างนะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องมากนะจ๊ะ นะ มา ขอจวดอีคกหน่อย แน่ เป็นไง คิดว่าทุกคนคงได้เห็นคลิปมันเนาะ เนาะ คลิปมันแต่ละคลิปเนาะ เนาะ ยังไม่วายนะมึงเนี่ย อีคกเนาะ ปากพร่อยปากหมา เฮ้ย เฮ้ย กูเห็นคลิปมึงอะ คลิปมึงอะ ลูกมึงอะ เฮ้ย อารมณ์นี่ไม่ได้แล้วนะลูกมึงอะ เฮ้ย อารมณ์รุนแรงถึงขั้นอารมณ์รุนแรงแล้วนะลูกมึงอะ โอ้ย ตัดคลิปแทบไม่ทันเลยเนาะ เนาะ แม่ คลิปนี้ต้องตัดเลยนะ บางคลิปนะทุกคน ลูกมันกรี๊ดกร๊าดนะ มันมีการสั่งให้เขาตัดคลิปนะ ตัดคลิปด้วยนะ ที่ลูกมันกรี๊ดกร๊าดนะ แต่เผอิญวันเนี้ยนะ ก็คงจะเห็นอวตารที่เขาเอาออกมาแล้วเนาะ เนาะ อวตารที่เขาดูดคลิปอะนะ ก็คงจะได้ยินเสียงกันเนาะ นะ วันนี้เห็นกันนะ ได้ยินแล้วก็ได้เห็นกันจะๆเลยเนาะ เป็นไง ลูกมึงยังเกรี้ยวกราดอยู่เลยเนาะ โอ้ย ไหนบอกว่าลูกมึง 80% แล้วไง เอ้ย เฮ้ย อย่างเงี้ยไม่ได้ 80% แล้ว 100% 100% ไม่เต็ม คือสมาธิเหมือนเดิมนะ ไม่เต็ม แล้วก็สมาธิสั้นนะ ลูกมึงยังไงก็ไม่หายนะ เขาไปโรงเรียนกันแล้ว สู พวกสูอะ ลูกวิอะ ลูกของวิอะ วิหัวโปกอะ ลูกวิยังไม่ไปโรงเรียนกับเขาอีกเหรอ เหรอ อ๋อ อะไรนะ อ๋อ ให้อยู่กับยาย ให้อยู่กับคุณยาย อ๋อ เอาน้ำไปให้คุณยายหน่อยลูก เอาน้ำไปให้คุณยายหน่อย อ๋อ ให้อยู่กับคุณยาย คุณยายหีโกนน่ะนะ จะอยู่ได้ไหมล่ะ คุณยายหีโกนน่ะนะ ฮะ คุณยายก็ชอบไปไหนมาไหนส่วนตัว เขาจะเลี้ยงได้เหรอ ฮะ วิ วิหัวโปก มันหน้ามันโหนกนะ แหม ทำตัวเป็นอะไรนะ ออกอีเวนต์เนาะ ทำตัวออกอีเวนต์ไม่ว่างเลยเนาะ เย็นมานี่ต้องออกอีเวนต์ตลอดเลยเนาะ ลาลานะ เป็นลาลานะ ลาลาหัวโปกไง เออ ลาดา ลาลา ลาลาอะไร ลาลาเป้าเปียกนะ เออ ไม่ใช่ดารานะ ลาลามึงอะ อีลา นะอีลาโง่ไงอีลาหัวโปกอะมึงอะ แม่ไม่ว่างเลยเนาะสูเนาะนะวิเนาะวิไปงานใหญ่ๆนั่นงั้นเลยนะวิเนาะ วิหัวโปก ออกอีเวนท์ทุกวันเลยเนาะวิเนาะ ทำตัวยุ่งตลอดเลยนะวิ <laughs> วิแตดบานนะวิหัวโปกนะวิเนี่ยวิอาบน้ำ วันละครั้งเหรอจ๊ะวิ วิเนี่ยเมื่อวานเนี่ยวิอ่ะท่าทางจะอยู่แดกถึงเช้าเลยเนาะเนาะ แดกงาน ตะแว่นอ่ะวันเกิดอ่ะวิก็ไม่ได้อาบวิอาบน้ำตอนไปใช่ไหม แต่วิ ไม่ได้ล้างแต่ทั้งคืนเลยเนาะ ล้างเมื่อวานซืนแล้ววิก็มาถึงเช้าเลยเนาะเนาะอีข้างๆอีหัวโปก อีจังไรไฟไหม้ ต้องด่าแบบสำรวมหน่อย นะ อีจังไรไฟไหม้ นะอีหมาสี่พ่อสี่แม่มึงนะ ไปไงไปงานวันเกิดตาแว่นไปไงเขาไม่ยินดียินร้ายนะโอ้ยคลิปนี่กว่าจะออกนะถ่ายแต่เมื่อคืนออกอีกทีเช้าวันรุ่งขึ้นนะเพราะห่วงแดกอยู่นะเข้าวงไหนวงแตกเข้าที่ไหนวงแตกที่นั่นเสียงนี่แปดหลอดเลยนะอีจังไรไฟไหม้นะอีหมาสี่แม่มึงนะ เป็นไงเนี่ยน้องชายสุดที่รักน้องเลิฟ เป็นไงเป็นไงเข้าที่ไหนเขาก็ไม่อยากจะมองหน้ามึงหรอกนะทำตัวแหมทำตัวเด่นนะวีนะ อีเวนต์เนี่ยไม่ว่างเลยเนาะออกทุกวันยามแลงนี่วีต้องออกอีเวนต์เนาะ อาบน้ำสระผมแต่งตัวเท่าไม่ทันเลยนะวีเนาะซื้อเสื้อผ้านี่ต้องเนาะซื้อปุ๊บใส่เลยนะวี วีอะนะวีสันดานวีอะเนี่ยวีสกปรกอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องไปหรอกจริงๆอะไม่ต้องไปสระหรอกหัวน่ะไปทั้งหัวมันน่ะ เหมาะกับมึงดีนะ แหมถึงขั้นต้องสระผมทำผมรีดผมเนี่ยเนาะเช้ามากลับบ้านอีหมอยนี่หอเอียงนี่เป็นไงฮะ อาบน้ำอะไรนะอาบน้ำถ้าไม่ทันนะต้องแดกก่อนใช่ไหมวิ โซเลยใช่ไหมเมาค้างใช่ไหมฮะ แดกกันดึกหรือว่าเล่นคิดเลขกันดึกวะวิฮะ อีวิแตกอีวิน้ำแตกนะอีน้ำล้นเขื่อนนะโอ้ยกลับมานี่แดกส้มตำอุ้ยเนาะเนาะน้ำไม่อาบเสื้อเหลืองที่อยู่ข้างในไอ้เสื้อที่ซื้อใหม่คอบัวไอ้คอบัวคอหมามึงอะนะฮะเสื้อมันเล็กไปเปล่าฮะอีควายนะอีสันขวานอีสกปรกนะไปบ้านเขาเนี่ยนะเขาก็รับเขาก็ลุยเขาก็รับคุยกับมึงตามมารยาทแหละเขาก็คุยกับมึงตามมารยาทนะเขาอยู่กันมอมอแม่แม่พอมึงไปนี่เนาะอุ้ยทำตัวเด่นขึ้นมาเลยนะวี อีวีหัวโปกงานเขาแทบแตกเลยนะมึงไปนะน่ะฮะแต่เขาก็นะออกับมึงไปอย่างนั้นแหละนะไปก็ไม่มีอะไรมากนะ ไปงานผู้ใหญ่ก็เลยต้องนะทำยำให้เขากินนะทำนู่นทำนี่ถูเอามือทำหรือเอาตีนทำมาวิฮะอีหัวโปกนะแหมคิดว่าตัวเองเป็นแม่ครัวนะทำอาหารอร่อยทุย นะอีโสโครกนะ วันเมื่อวานวันเกิดแต่แม่วันนี้วันเกิดเด็กวันเกิดเด็กแต่แม่งมีแต่ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่อยากจะแดกนะวันเกิดเด็กเนอะเกิดกันทุกวันเดือนนี้เกิดกันนะเลี้ยงตัวเลยนะพวกมึงเนาะนะส่วนอีวีหัวโปกนี่นะทำไมต้องออกอีเวนต์แทบไม่ทันนะวันเกิดเด็กก็ไม่มีอะไรมากป้าก็ให้แล้วนะ ป้าก็ให้แล้วนะ ส่วนอีหมอย กี่โกนนั่นก็ให้แล้วนะก็ซื้อมาให้แล้วนะมีหนมขบเคี้ยวมีน้ำอัดลมนะก็ซื้อมาให้หลานวันเกิดหลานอุ้ยกระจอกว่ะเฮ้ยเงินผูกแขนยังไม่มีให้หลานเลยวายอีวีหัวโปก เอ้ยได้ข่าวว่าเอ้ยเห็นอยู่นะเห็นว่าจะทำกับข้าวอีกระตุกอื่นน่ะนะนะเอ้ยกระตุกอื่นเสื้อมันเล็กไปไหมวะฮะเสื้อมึงกับเสื้ออีวีหัวโปกอีแตดนะอีแตดเปียกอะนะฮะมึงกับมันนี่มาแห่เนาะแข่งกันใหญ่เนาะมึงพวกมึงเนาะแล้วอีวีหัวโปกเป้าเปียกเนี่ยฮะมึงไปยุ่งอะไรกับเขาเขาจะทอดนู่นทอดนี่เขาจะทำอะไรมันเรื่องงานของเขามึงไปเสือกอะไรมึงไปเจ้าก็เจ้าการลิ้นรัวมึงเจ้ากี้เจ้าการไปเสือกอะไรของเขา ฮะเขาจะทำนู่นทำนี่เขาจะทำปริมาณเท่าไหร่เขาจะทอดนู่นทอดนี่มันเป็นงานของมึงเหรอไอ้เหี้ยนะยังไม่วายอีกเขาให้มึงไปออกอีเวนต์แดกกับเขาน่ะมึงก็ไปแดกอย่าเสือกนะแหมทำยำเล็บมือนางอีควายนะอีสกปรกไม่ปรึกษาใครนะตีนไก่เนี่ยเขาเอาไปล้างเสร็จเขาก็ต้องทำให้มันสะอาดพอสะอาดล้างหลายๆน้ำมันก็ถึงจะมายำนะแต่มึงเนี่ยอีวิโสโครกอีนะอีเป้าเปียกอีแตดบานนะอีแตดอะไรนะอีน้ำล้นแตดนะ เป็นไงล่ะจะยำเลยไงฮะอีกระตุกอืดถึงต้องพูดว่านะ ไม่ต้องล้างแล้วเอาไปลวกเอาไปล้างน้ำร้อน ไปทำให้มันสุกนิดหน่อยแล้วค่อยมายำใช่ไหมตีนไก่ทุกคนยำเล็บมือนางอีโคกบอกว่าไงรู้ป่ะโอ๊ยเป็นกูนะเป็นค่อยเนี่ยค่อยไม่ล้างหรอกให้ทำเลย ก็มึงสกปรกอย่างนี้นี่แล้วเนาะมึงถึงได้นะพวกมึงถึงได้หัวโปกไงเนี่ยเหรอว่าคนอื่นสกปรกแล้วไปว่าอีลีจอยมันสกปรกงั้นสกปรกงี้พวกมึงก็ไม่ต่างกับเขาหรอกนะกูว่าเขายังสะอาดกว่าพวกมึงอีกนะอีหัวโปกอีมันหน้ามันเนิกนะทำตัวกลางทำตัวเสียงดังเจ้ากี้เจ้าการสั่งเขานู่นนี่นั่นฮะอีควายมึงอะจริงๆแล้วไม่มีมึงเขาก็กินกันได้วันเกิดเด็กนะแต่ผู้ใหญ่เกิดอยากจะแดกขนาดวันเกิดเด็กแม่งไม่มีเหี้ยอะไรหรอกเปิดทำคลิปมาให้ ให้ FC ดูเผื่อจะมีเงินนู่นเงินนี่กระดงกระเด็นมาไง ไม่มีอะไรมากนะพี่น้องนะ พวกเฮียเนี่ยไม่มีอะไรหรอกนะจริงๆแล้วเนี่ยนะก็ทำให้ FC ดูนะวันเกิดลูกหลานนะจ๊ะนะ ประเภทพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ขอทานทางอ้อมนะ ส่วนอีข้างๆเป็นไง ก็ว่าจะตอนแรกว่าจะไม่มาและนะ ฝนมันตก ฝนถ้าฝนตกก็คงไม่ได้ไปละป้าคงไม่ได้ไปนะ ที่ไหนได้นะตอแหลอาบน้ำนะ แต่งตัวใส่วันนี้ใส่เสื้อแดงนะ วันนี้วิใส่เสื้อแดงแต่เสื้อนอกวิใส่ตัวเดิมนะวินะวิมาออกอีเวนต์เนี่ยวิไม่ได้นะวิต้องล้างแตดให้สะอาดอย่าเดินเฉียวใครแล้วแตดมันจะเหม็นนะวินะ เกรงใจชาวบ้านบ้างอีเหี้ยนะอีสันขวาน แล้ววันนี้น่ะมึงออกตัวนะมึงออกตัวไอ้เรื่องที่ ผัวมึงถือจับกล้องนะถ่ายนู่นถ่ายนี่ไม่ช่วยเขาไปอย่างเช่นไปหาผึ้งไปหารังผึ้งผัวมึงก็จับแต่กล้องอ้าวการทำ YouTube มึงทำไมมึงดิ้นเหรอมึงร้อนตัวเลยฮะอีคกอีสันขวานนะอีหัวโปกน้ำไม่อาบกลับมาจากงานวันเกิดแล้วเช้ามากลับมาบ้านอีหมอยน้ำไม่อาบเพิ่งมาอาบตอนสายๆ จนคลิปอีกระตุกอืดมันผัดก๋วยเตี๋ยวมันผัดเส้นหมี่อ่ะฮะได้ยินเสียงอีลิงสลาวไปนะยิ่งกว่า นะยิ่งกว่ารถแห่นะสลาวกรีดแวดแวดแวดอ่ะเห็นกันได้ยินกันทั้งนั้นถ้าใครดูคลิปอีกระตุกอืดอ่ะนะเป็นไงลูกมึงปะน้ำก็ไม่อาบเนี่ยมัวเอาเวลาน่ะไปตอแหลออกอีเวนต์ไปแดกนู่นไปแดกตรงนู้นตรงนี้ไม่ใส่ใจลูกนี่เหรอรักลูกโถอีควายอยู่กับคุณยายนะลูกคุณยายกี่โกนเนี่ยนะอีนี่มันจะทำอะไรอย่างมากมันก็ดูแค่หน้ากล้อง10 นาทีหลังจากนั้นมันก็ไปคุยกับใครนะพวกมึงไม่มีอะไรมากก็หลงใครแล้ววันนี้ช่วยกันใหญ่เลยเนอะช่วยกันหาบช่วยกันคอนอยู่เนอะไอ้เรื่องที่ผัวถือกล้องอาการทำ YouTube ทำไมถือกล้องแล้วจะถ่ายยังไงฮะอีควายความหมายคือผัวมึงอะนะสรุปเลยสั้นๆขี้เกียจ หนักไม่เอาเบาไม่สู้อย่าดิ้นอย่าแตะสั่นนะที่เขาเม้นที่เขาพูดนะมันถูกของเขาว่าสูนะว่าผัวมึงอะมันสันดานขี้เกียจไอ้หน้าไหว้หลังหลอกไอ้ปากสมาแจ๊ะไอ้ตลกแดกที่เขาพูดเนี่ยความหมายพวกมึงตีความหมายถูกไหมฮะอีพวกขี้เกียจอีพวกหน้าไหว้หลังหลอกนะอีพวกขอทานออนไลน์นะไม่รู้หีรู้แต่เถียงข้างๆกูคูนะเก็บปากไว้แดกดอกแกงหน่อไม้หรือว่าโดนตีนที่สักวันนะเดินไปไหนจะโดนส้นตีนโดยไม่รู้ตัวนะพวกมึงอะนะอีหมอยมึงก็ไม่ห้ามลูกเลยนะมึงก็แก่กะโหลกกะลานะอีควายแดกนะแม่นะทีหลังนะไอ้กระมังผัดหมี่นะเลียแม่งซะนะเลียแม่งซะ ต้องมานั่งแดกโอ้ยสมเพศทุเรศทุลังนะพวกมึงอะฮะสะอาดตายแหละก่อนจะว่าคนนู้นคนนี้สกปรกก็ดูครัวมึงด้วยนะทีหลังอะจกขี้ต้องส้วมนะมานั่งแดกซะขอโทษขออภัยเด้อ นะ เออ ว่าคนนู้นคนนี้ออกตัวแทนผัวนะ ผัวต้องถือกล้องนะ ถ้าไม่ถือแล้วจะถ่ายได้ไงคนทำ YouTube กูเข้าใจ แต่คนอื่นอะกูเข้าใจ แต่ผัวมึงเนี่ยนะ พวกกูบอกได้คำเดียวว่า ผัวมึงมันขี้เกียจ มันเหมาะกับมึงแล้ว อีเหี้ยนะ อีวิแตดน้ำล้นแตดนะ อีทรพีนะ เก็บปากไว้ เก็บปากไว้แดกแกงหน่อไม้เหอะพวกมึงอะฮะ วันๆไม่เหี้ยอะไรแดกวนอยู่แค่เนี้ยส้มตำแกงหน่อไม้นะ วิถีคนรวยนะโถอีพวกสร้างภาพตอแหลไปก่อนเด้อนอนหลับฝันดีจ้านะ เจอกันใหม่เมื่อตอนสะดวกนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ